안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเรื่องของคอนเสิร์ต Red Velvet ที่ไทยแลนด์ของเรานั่นเองนะครับที่จะจัดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้ ในตอนนี้เนี่ยบัตรก็คือขายดีสุดๆไปเลยนะครับลัฟวี่ไทยนั้นตื่นเต้นมากๆที่ Red Velvet จะเดินทางมาเล่นคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยนะครับถึงแม้ว่าในสถานที่จัดคอนเสิร์ตนั้นเนี่ยแฟนๆจะยังไม่ค่อยโอเคต่อใจเท่าไหร่ แต่ว่าการที่ได้เจอสาวๆนั้นสำคัญกว่านะครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีเรื่องราวที่ทำให้เมนของจอยนั้น จะต้องรู้สึกเสียใจนะครับเพราะว่าจอยจะไม่เข้าร่วมงานคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยในครั้งนี้ เนื่องจากว่าปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการออกมาบอกนะครับว่าจอยนั้นเนี่ยจะไม่ได้เข้าร่วมคอนเสิร์ตที่ประเทศญี่ปุ่นในวันที่ สาม แล้วก็วันที่ สี่ ในเดือนพฤษภาคม เนื่องจากว่ามีปัญหาในด้านของสุขภาพทำให้จะต้องพักกิจกรรมแล้วก็รักษาตัวเอาเรื่องสุขภาพเนี่ยมาเป็นเรื่องอันดับที่หนึ่งนะครับ ในตอนนี้จอยได้เดินทางไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็อยู่ในขั้นตอนของการรักษาตามคำแนะนำของคุณหมออยู่นะครับ จึงทำให้จอยนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรม หรือว่าไม่สามารถเข้าร่วมงานคอนเสิร์ตครั้งนี้ได้ที่ประเทศญี่ปุ่นในวันที่ สาม แล้วก็วันที่ สี่ พฤษภาคม และดูเหมือนว่าในตอนนี้ก็มีการประกาศออกมาด้วยนะครับว่าคอนเสิร์ตที่ไทยเนี่ยจอยก็จะไม่ได้เข้าร่วมเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งคอนเสิร์ตที่ไทยก็จะจัดขึ้นในวันที่ สิบสาม แล้วก็วันที่ สิบสี่ นั่นเองนะครับในเดือนพฤษภาคม สอง วันติดกันเลย แต่ว่า member อีก สี่ คนใน Red Velvet นั้นเนี่ยจะยังคงเล่นคอนเสิร์ตกันต่อไปนะครับแฟนๆในตอนนี้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันหลายคนเลยทีเดียว แล้วก็บอกว่าเมนจอยเนี่ยจะทำยังไงดีไปคอนเสิร์ตครั้งนี้ไม่ได้เจอจอยแล้ว บางคนก็เสียใจมากๆถึงกับบอกว่าถ้าหากไม่ได้ไปเจอจอยเนี่ยก็อาจจะยังไม่ไปคอนเสิร์ตครั้งนี้ แต่ว่าอีกหลายๆคนก็บอกว่าอยากให้จอยเนี่ยหายเร็วๆ ในเมื่อพักรักษาตัวแล้วก็คือพักรักษาให้เต็มที่ไปเลย ไม่ต้องเป็นห่วง เหล่าลัฟวี่นั้นจะเดินทางไปให้กำลังใจสมาชิกอีกสี่คนที่เหลือเอง และก็มีแฟนๆเนี่ยเข้ามาอวยพรให้จอยเนี่ยหายเร็วๆกันเพียบเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ทำให้แฟนคลับของ Red Velvet นั้นช็อกอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็เข้าใจได้เรื่องสุขภาพเนี่ยต้องมาก่อนนะครับ เพราะหากว่ายังคงโหมงานเล่นคอนเสิร์ตต่อไปเนี่ยก็อาจจะส่งผลเสียต่อจอยได้นั่นเองสำหรับเรื่องนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์กันมามาพูดคุยกันได้เลยนะครับใครที่ได้ไปคอนเสิร์ตใครที่จะไปเนี่ยคิดยังไงกันบ้างนะครับมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง